สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์จะมาชวนทำคัพเค้กแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่พิมพ์จะทำการตุ๋นเนยให้ละลายก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มทำสปันกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใช้ไข่3ฟองนะคะ ใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่เกลือ ตามมาด้วยกลิ่นวานิลาเลยนะคะ ทีนี้ก็ร่อนแป้งกับผงฟูลงไปนะคะ ในชามผสมสำหรับ SP นะคะ จะติดไว้ที่ตะกร้อนะคะ แล้วก็เริ่มตีได้เลยค่ะ ใช้ความเร็วต่ำกันนะคะ ตีประมาณ1นาทีค่ะตีครบเวลา1นาทีแล้วนะคะ ใช้ไม้พายปาดข้างๆชามผสมนะคะ ลงไป ทีนี้จะเริ่มตีอีกครั้งด้วยความเร็วสูงนะคะ พี่พิมพ์จะตีสปีดใกล้ๆกับตัวสูงสุดนะคะ พี่พิมพ์จะใช้เวลาตีนี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยนะคะ ประมาณ 8-10 นาทีค่ะพอเราตีจนครบเวลานะคะ ส่วนผสมจะข้นเนียนนะคะ ทีนี้เราก็นำไปตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ตัวนี้พี่พิมพ์ใช้ถ้วยปาเน็ตโทนนะคะ ขนาด 5 เซนค่ะ เวลาตักส่วนผสมลงในพิมพ์นะคะ พยายามอย่าให้ส่วนผสมเลอะออกนอกพิมพ์นะคะ เดี๋ยวอบมามันจะไม่งามค่ะ อบไฟบนล่างนะคะ 150 องศาประมาณ 20-25 นาทีนะคะพออบเสร็จแล้วก็พักไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าคัพเค้กของเรากันค่ะ อันนี้เป็นวิปครีมที่พี่พิมพ์ตีไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยค่ะ เริ่มจากการปาดหน้าเค้กให้เรียบก่อนนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ใช้การแต่งหน้าเค้กแบบง่ายๆนะคะ สำหรับการแต่งหน้าคัพเค้กนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถแต่งได้เลยค่ะ สำหรับวิปครีมนะคะ ก็ผสมสี แล้วก็นำมาแต่งคัพเค้กของเราได้เลยนะคะ สำหรับสีที่ผสมนะคะ พี่พิมพ์ใช้ของวินเทอร์นะคะ ใช้สีฟ้ากับสีชมพูแค่นั้นนะคะ อันนี้จะเป็นการเขียนตัวหนังสือบนหน้าคัพเค้กนะคะ เรามาดูวิธีบีบดอกไม้กันค่ะ สำหรับการบีบดอกไม้นะคะ จะใช้หัวบีบแบบนี้นะคะ นำด้านที่ใหญ่กว่านะคะ อยู่ด้านล่าง แล้วก็บีบได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคัพเค้กของพี่พิมพ์ เพื่อนๆก็ลองไปแต่งดูนะคะ ใครมีไอเดียอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มันจะได้สวยงามน่ารักนะคะ อันนี้พี่พิมพ์แต่งคร่าวๆนะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจากครัวง่ายบายพิมพิมล สวัสดีค่ะ